ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา มาดูสวิตช์กระจกไฟฟ้าของรถยนต์ Dmax Allnew เหมือนเดิมนะครับแต่คลิปนี้จะมาดูว่า บางท่าน อาจจะ ซื้อสวิตช์กระจกมาแล้วทีนี้เกิดปัญหาไม่ออโต้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยนะครับ เอาน้ำ บางท่านมีปัญหากระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้ารถยนต์ พอมันไม่ขึ้นไม่ลงสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับแล้วซื้อมาใหม่ไม่ออโต้นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ มาดูนะครับ มาดูรถผมนะครับ ตัวนี้สวิตช์กระจก ตัวนี้ก็คือตัวใหม่นะครับที่ ผมเปลี่ยนมานะครับแล้วมันไม่ออโต้นะครับมาดู ดูผมกดขึ้นนะครับ แต่นี้กระจกมันยังลงอยู่นะ กระจกกดขึ้น ปล่อยเห็นไหมครับ มันไม่ออโต้นะครับ เห็นในคลิปว่า กดแช่ไว้รีเซ็ตหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วก็ลงให้สุดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าวินะครับดูมากดออโต้ไหม ไม่ออโต้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมออโต้ไม่ออโต้นะ เวลาท่านซื้อตัวนี้มานะครับต้องถามทางร้านนะครับว่ารถรุ่นไหนปีอะไรนะครับ แล้วก็ถามเขาว่า ออโต้ขึ้นลงหรือเฉพาะออโต้ลงนะครับ มาดูตัวนี้นะ ผมจะถอด ปิดสวิตช์ก่อน สรุปก็คือตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับจากร้าน ขายอะไหล่รถยนต์นะครับ ไม่ออโต้ทั้งขึ้นและลงนะ ก็คือเกิดจากอะไร บางท่านอาจจะซื้อมามันไม่ออโต้นะครับก็เพราะว่าเป็นที่สวิตช์นะครับเป็นที่สวิตช์ตัวนี้ มาดูสวิตช์ตัวนี้นะครับ มีสวิตช์ตัวนี้นะ เปิดกุญแจในตำแหน่ง on นะครับ ดูตัวนี้ ตัวนี้ออโต้ลงนะครับ ออโต้ลงนะ ดูขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ออโต้นะครับเห็นไหม อันนี้ออโต้ลงนะครับ เห็นไหมต่างกันไหมครับ เห็นตัวนี้ได้ไหม อ่าดูดูให้มันเห็นรวมๆนะ ตอนขึ้นไม่ออโต้นะครับ ดูมจะรีเซ็ตนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าวิครับ แล้วกดลงก่อนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะลองครับ ไม่ออโต้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม สรุปที่ไม่ออโต้ไม่กระจกทำงานไม่ออโต้เกิดจากเพราะว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ บางท่านอาจจะซื้อมา แล้วไม่ออโต้ทั้งขึ้นและลงนะครับ ผมแนะนำว่าถามร้านดีๆนะครับว่าออโต้ขึ้น และลง หรือเฉพาะลงหรือเฉพาะขึ้นมันจะมีแยกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มา ข้อสงสัยไขข้อสงสัยท่านผู้ชมนะครับบางท่านถามผมมาว่าสวิตช์ไม่ออโต้นะครับเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่า เราซื้อมาสวิตช์มันไม่มันไม่ออโต้นั่นเองครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มา ทำสวิตช์กระจกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ออโต้แบบไหนไม่ออโต้แบบไหนครับ ก็กระจ่างแล้วนะครับเป็นที่สวิตช์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ